สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกุมภ์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน ชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็ในช่วงครึ่งเดือน ครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงชะตานะคะ โชว์มาว่า ชาวราศีกุมภ์เนี่ยคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามานะคะ หรือมีโชคนะคะ มีความโชคดีบางอย่าง หรือมีลาภผลบางอย่างเนี่ย เข้ามาสู่ตัวคุณ นะคะ ไม่ว่าคุณจะปรารถนามันหรือไม่ปรารถนามันก็ตามนะคะ แต่ว่าดวงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ รับโชคหรือมีโอกาสอะไรบางอย่าง หรือมีเหตุบางอย่างเนี่ยทำให้คุณ มีความสำเร็จนะคะ มีเหตุบางอย่างทำให้คุณเนี่ย เกิดโอกาสดีๆในสิ่งที่คุณพึงปรารถนาอย่างนี้ก็ได้นะ ดวงเนี่ยนะคะยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะจะเอาใจไปฝักใฝ่ในเรื่องของการหาเงินหาทองหรือหาทรัพย์สินทางการเงินการทองเป็นอย่างมากนะคะ หรือว่า เรื่องเงินเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะโปรแกรมจิตในเรื่องของการเงินนะคะ โปรแกรมจิตหรือสมหัวสมองคุณเนี่ยจะใฝ่ในเรื่องของการหาทรัพย์ในเรื่องของเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ สามารถหาเงินได้มาก หรือหาเงินได้เยอะขึ้นกว่าเดิม หรือมีช่องทางอะไรในเรื่องของการเงินแล้วมันได้รายได้เข้ามามากกว่าที่คิดไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยดวงบอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะมีโชค ในเรื่องของการเงินแบบกระทันหันแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่าการที่คุณจะรับโชคอะไรบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นโชคในเรื่องของการโชคในหน้าอื่นๆด้วยเช่นกันอาจจะไม่ใช่โชคเรื่องเงินอย่างเดียวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นโชคเรื่องความรักโชคเรื่องงาน หรือโชคในเรื่องของสุขภาพอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าดวงโดยภาพรวมในชาวราศีกุมเนี่ย มันมีโอกาสที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้กับดวงชะตานะคะ หรือเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างแบบกระทันหันแบบปุบปับฉับไวไม่ทันตั้งเนื้อทั้งตัว แต่ถ้าพุ่งเป้าไว้ที่การเงินเนี่ยแน่นอนคุณจะแสวงในเรื่องของคือใจเนี่ยปรารถนาในเรื่องของ รายได้ อยู่แล้ว มันทำให้คุณนั้นนะสามารถที่จะหาเงินได้มาก หาเงินได้เพิ่ม หรือมีในเรื่องของช่องทางทางการเงินเนี่ย ที่มันแปลกใหม่ไปกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า การเงินจะค่อยๆที่จะขยับขยายก็ได้นะ ในเรื่องของช่องทางรายได้หรือช่องทางการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขยายเกิดขึ้น หรือคุณมีหลากหลายช่องทางในเรื่องการที่จะได้มาซึ่งเงิน นะ มีรายได้ที่หนึ่งที่สอง มีรายรับที่หนึ่งที่สองตามมาเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ต่อมานะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของเพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดเนี่ย ดวงบอกว่า คุณมีโอกาสที่จะมีความตึงเครียดนะ มีเรื่องให้เครียดหรือมีความเดือดร้อนบางอย่างจากคนใกล้ตัว เช่น เพื่อน เพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้อง คนใกล้ตัวต่างๆ นานาเนี่ย สังคม ที่ใกล้ชิดกับคุณเนี่ย มันจะมีความตึงเครียดกับ สิ่งสิ่งนั้น ตึง ตึง ตึงเครียดกับสังคมที่อยู่ ตึงเครียดกับเพื่อนฝูง มันจะมีความวิตกกังวลหรือความกดดันบางอย่างจากพวกเขาด้วย จากคนรอบข้างด้วยนะคะรวมไปถึงเนี่ยต้องระวังนะชาวราศีกุมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนเพื่อนหักหลัง เช่นเพื่อนสนิทเพื่อนที่ไว้ใจหรือญาติพี่น้องบางคนเนี่ยนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณ ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ต้องบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ย ใครก็ตามที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ย เขาจะแพ้ภัยไปเอง จะไม่สามารถที่จะทำอะไรกับคุณได้ เพราะว่าเป็นช่วงที่ดวงของคุณเนี่ยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุ้มภัยปกปักรักษา แล้วก็เป็นช่วงที่บุญกุศล ที่เคยสะสมที่เคยสร้างมาหรือบุญบารมีกุศลผลบุญเก่าๆเนี่ยนะจะช่วยอำนวยชัยอำนวยโชคหรือช่วยให้ลาภผล นะคะ ช่วยให้คุณมีโชคหรือช่วยให้คุณมีสติปัญญา ญาณในการที่จะมองหาทางสว่างในเรื่องของการเงินก็ดีนะคะ หรือ มันช่วงที่ปัญญาเปิดสามารถที่จะเห็นในสิ่งที่มันเป็น เห็นในสิ่งที่มันถูกก็คือ ถูกอะไม่ไม่ได้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ คิดถูกทำถูกกระทำถูกดำเนินการใดๆถูก อย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ต้องระวังในเรื่องของเพื่อนมีโอกาสถูกหักหลัง หรือมีความเดือดร้อนกับคนใกล้ตัว ถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะทำงานกับคนที่ฉลาด คนที่มีแนวความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ คนที่มีแนวความคิดที่สามารถที่จะ ทำให้งานของคุณเนี่ยประสบผลสำเร็จได้ ทำให้งานของคุณเติบโตได้ ทำให้งานของคุณก้าวหน้าไปได้นะ มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคนในลักษณะนี้ นะคะ มีทำงานกับคนที่ช่างพูดช่างเจรจา ทำงานกับคนที่ มีขั้นมีตำแหน่ง หรือทำงานกับคนที่ต้องมาเข้ามาข้องเกี่ยวกับคนที่ เป็นข้าราชการ เป็นคนในหน่วยงานของรัฐก็ได้ รวมไปถึงเนี่ย มีโอกาสได้เจอเพื่อนร่วมงาน หรืออยู่ในสังคมที่ แนวคิด แนวความคิดเนี่ยค่อนข้างที่จะ คิดไปในทางที่ เป็นคนฉลาด คนหลักแหลม คนที่มีไหวไหวพริบปฏิภาณที่ดี จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ จะมีโอกาสเจอคนในลักษณะนี้เข้ามาทำงานหรือเข้ามาร่วมงานด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เรื่องงานเนี่ยนะ คุณก็อย่าใช้อารมณ์ในการทำงานอย่าวูบวางนะคะ อย่ารีบร้อนอย่าด่วนนะคะ เพราะดวงเนี่ยมันมีมันโอกาสมันมีโอกาสสูงที่แบบอารมณ์ร้อนปุบปับฉับไวเร่งเร่งรีบรีบมีโอกาสเกิดผลเสียทำให้งานผิดพลาดได้ แล้วก็งานเนี่ยดวงก็ยังบอกอีกว่า ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะได้ ทำงานกับ ทำงานกับเด็กทำงานกับคนอายุน้อยกว่า หรือได้รับการช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่า เช่นลูกน้องบริวารให้การช่วยเหลือดีเป็นอย่างมาก นะคะ หรือท่านที่มีลูกมีหลานเนี่ยลูกหลานมีโอกาสได้เข้ามาข้องเกี่ยวหรือหยิบจับกับงานของคุณนะ ลูกกับลูกหลานลูกคุณเนี่ยกับตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีกิจกรรมทางการงานร่วมกันก็ได้นะสำหรับท่านที่มีลูกนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่มีลูกก็จะแปลว่ามีโอกาสได้ริเริ่มได้บุกเบิกได้ทำอะไรใหม่ๆทางการงานด้วยเช่นกัน นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ มีโอกาสดีๆทางการงานเข้ามา ให้กล้าทดลองให้กล้าบุกให้กล้าริเริ่มให้กล้าตัดสินใจให้กล้าลงมือทำในสิ่งสิ่งนั้น คือมีความมั่นใจในตัวเองมาก แล้วก็เป็นช่วงที่ถ้าทำอะไรอะไรใหม่ๆ หรือมั่นใจในตัวเองเนี่ย มักคือให้เชื่อในเซนส์ในลางสังหรณ์ของตัวเองให้ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยให้เชื่อใน sixth sense ในลางสังหรณ์ให้ดี เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะแบบเซนส์แรง ถ้าทำอะไรตรงนี้แล้วมันดีก็คือทำไปเลย แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าใจรู้สึกว่า มันจะมีเหตุบอกให้ ให้ยับยั้งก่อนอย่าเพิ่งทำนะ ก็ให้เชื่อใจให้เชื่อภาวะจิตเบื้องลึกแล้วกัน นะคะ เพราะเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมเนี่ย ถ้าเรียกว่ามันจะมีสิ่งบอกเหตุหรือเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง สิ่งไหนที่ดีก็ทำก็จะรู้ด้วยตัวเอง ถ้าสิ่งไหนไม่ดีคุณก็จะไม่ทำมันจะมีมีความ ความรู้สึกของมันเองนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจขอบคุณค่ะ